สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่นอนด้านหลังฮอนเนี่ยอาจจะดูใหญ่แปลกตาไปสักนิดใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าที่นอนรุ่นนี้ค่ะจะเป็นชุดเตียงหลักและเตียงเสริมค่ะ หรือว่าโซฟาแมทเทรสนั่นเองนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับที่นอนพ็อกเก็ตสปริงเสริมยางพาราค่ะ รุ่น Neo มีขนาด 5 ฟุตและก็ 3 ฟุตค่ะ รวมอยู่ในชุดเดียวกันเลย และความพิเศษของรุ่น Neo นี้นะคะ เรียกได้ว่าคิดค้นมาเพื่อตอบโจทย์เลยค่ะสำหรับบ้านไหนที่บอกว่ามีลูกเล็ก และกลัวว่าลูกจะดิ้นตกเตียง หรือว่าท่านใดก็ตามนะคะ ที่บอกว่านอนดิ้นมากๆ จนไปชนกำแพง ก็หมดห่วงหมดปัญหาเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าที่นอนรุ่นนี้นะคะมีที่กั้นทั้งหมด 3 ด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถนอนได้แบบสบายใจตลอดทั้งคืนเลยล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะ เตียงก็ยังสามารถถอดที่กั้นออกได้ หรือจะนำเตียงทั้ง2เตียงมาต่อติดกัน ก็จะได้พื้นที่ที่นอนที่กว้างมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ หรือว่าต้องการจะแยกห้องนอนก็สามารถแยกเตียงหลักและเตียงเสริมออกจากกัน ก็จะได้เป็นชุดที่นอนพร้อมเตียงขนาด 5 ฟุต 1 ชุด และชุดที่นอนพร้อมเตียงขนาด 3 ฟุต 1 ชุดนั่นเองค่ะ หรือสำหรับบ้านไหนที่อยากได้ทั้งชุดที่นอนพร้อมเตียง และโซฟาแมทเทรสไว้สำหรับในห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะได้เป็นโซฟาที่มีพนักพิงทั้ง 3 ด้าน หรือจะใช้เป็นโซฟาแมทเทรสสำหรับห้องนอนเพื่อพักผ่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมาในส่วนของที่นอนรุ่น Neo เป็นที่นอนที่มีความหนาถึง 10 นิ้ว รองรับสรีระได้ดี นอนได้ทุกวัย ขยับแค่ไหน ดิ้นแค่ไหน ก็หลับสบายตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ที่นอนรุ่น Neo นะคะ รับประกันสูงสุดไปเลยถึง 15 ปีเต็มค่ะ และยังมีโปรโมชั่นพิเศษ ผ่อน 0% นานสูงสุดถึง 10 เดือนเต็มค่ะ และยังรับของแถมสูงสุดไปเลยถึง 14 รายการ และยังมีบริการจัดส่งและติดตั้งให้ฟรี สินค้ามาตรฐานส่งออก ISO 9001:2015 ค่ะ สั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pauler SuperMattress หรือใครที่อยากจะชมสินค้าจริงและสัมผัสความสบายแบบนี้ก็สามารถมาได้เลยค่ะ ที่โชว์รูม Pauler SuperMattress สาขาดิอัพสาทรนราธิวาสและสาขาบ้านก้ามปูถนนอโศก ครั้งต่อไปนะคะจะมาแนะนำที่นอนรุ่นไหนหรือว่ามีโปรโมชั่นคุ้มๆอะไรอีก ยังไงก็ฝากกดติดตามแฟนเพจของ Pauler SuperMattress ไว้ด้วยนะคะ